แดงๆขึ้นมาแล้ว โอ้ตัวใหญ่ โดน ไม่รู้เข้า <laughs> ลอยหัวอยู่ใต้กำแพงนะ ได้จ้า อุ้ย หลุด <laughs> อืม อือหือโดน มันทดสอบยางใหม่อยู่นะ เวลาเปลี่ยนยางแล้วก็ต้องเล็งใหม่นะ ร้านนี้หน้าไม้ตัวใหม่ด้วย ไอหัวขี่ของ มันนี่ อือหือวันนี้ใช้สองเงี้ยงนะครับ ถ้าแถวนี้น้ำลึก มันเป็นปลาเกลือนะตรงเนี้ย ฝั่งนี้ปลานิลแดงน้อย แต่ตัวก็โอเคนะครับแหล่หลังแดดเดียวใช้ได้ นั่นไงช่อนที่ว่าเลย โอ้โหช่อนโดน โดน ไม่เท่าไหร่ เป็นแนวปลาเกลือทั้งหมดนะ เต็มกระบาล
ติดไหมติดไหม
ติดจ้า ระยะเผาขนไปเลย ไปตาย ยิงทะลุช่องกันไปเลย โอ๊ย ตัวไม่ใหญ่นะปลานิลฝั่งเนี้ย ตัวสี่นิ้ว ทำปลาเค็มสบายเลย อืมเลอะเลย เต็มข้อ ระยะสองเมตร มาลอยอะไรข้างหน้าดู เต็มข้อ มานี่ ปลานิลแดง เรารอคุณอยู่ แดงแป๊ด เต็มข้อ เข้าหัว มานี่ ลอยหัวเหรอล่องแล้วลอยหัวเหรอ ตายเลย ไม่ตายเว้ย เขาต่อ ดูลองยิงนะ เต็มข้อ โอ้โห โดน ย้อนแล้ว ย้อนแล้ว หูใหญ่หูใหญ่ โอ้โหหน่อยเดียว <laughs> ติดหน่อยเดียวเลยอ่ะ ติดอยู่ โอ้โหจะหลุดไม่หลุดจะหลุดไม่หลุดมันอยู่น้ำลึกนะ <laughs> หน่อยเดียว โอ้โหเดี๋ยวมันแดง เต็มหัว โอ้โห เจอร่องพอดีเลย เรียบร้อย โดนดิ ไม่โดนได้ยังไง <laughs> โอ้โหตัวไม่ใหญ่ เออดีปลาเกลือ โดน โอ้โห ปิดหน้าลอกหน่อย โอ้โห อยู่เลย อืมมาแล้ว โอ้โหใส่แป้ง เต็มหน้าเลยดีกว่า โอ้ใส่บอสด้วย โอ้ โหครึ่งโล ดูนะเต็มหน้าเลยนะ อ่าปากค้างเลย โอ้โหปิดหน้าลอกก่อน มันอยู่ในป่า โอ้โห โดน บอกแล้วมันอยู่ในป่า <laughs> ปิดหน้าลอกเลย อัดอย่างเดียว อืม หัวสวยๆงั้นเลยนะ <laughs> ตัวปลานิล <laughs> ฉันเห็นแกนะ หลับอยู่ตรงนั้นเลยนี่หว่า โอ้โหฉากฉาก โอ้ อยู่ในน้ำไม่ดิ้นนะ มาดิ้นทางบน <laughs> อย่างอ้วน